สวัสดีครับ ผมป๋อมนะครับ วันนี้ผมมีเทคนิคนะครับ ในการดูเรือนไมล์ที่เราซื้อเรือนไมล์มือสอง มานะครับว่า เรือนไมล์ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะ ใช้งานได้ปกติไหม วัดรอบขึ้นหรือเปล่า เข็มไมล์ขึ้นไหม เข็มน้ำมันขึ้นไหม ความร้อนเป็นยังไงตัวเลขมีขาดบ้างหรือเปล่า วันนี้ผมมีวิธีแนะนำให้เพื่อนๆดูครับโดยที่ยังไม่ต้องเอาไปใส่รถนะครับ เรื่องการจ่ายไฟเนี่ยไม่ต้องสอนแล้วนะครับเพราะว่าเคยทำคลิปไปแล้วไปลองหาดูในช่อง YouTube ผมนะ ก็เนี่ยครับถ้าเราอยากรู้ว่า เรือนไมล์ของเราเนี่ยใช้งานได้ปกติเข็มทุกเข็มขึ้นหรือเปล่ามีวิธีทำอย่างนี้นะครับตัวนี้คือทิปนะครับทิป A ทิป B ที่เรากดกันประจำนะครับอ่า เดี๋ยวเรา ต้องกดแช่กดตัวนี้แช่นะครับกดตัวนี้แช่ไว้ กดแช่นะครับ แช่นะครับนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบแล้วคราวนี้เนี่ยครับเราก็ต้อง หยุดจ่ายไฟโดยการถอดปลั๊กนะครับ อ่าถอดปลั๊กครับ เสียบปลั๊กครับ อ่าเห็นไหมครับหน้าจอไม่ขึ้นอะไรไหมครับ เราลองกดย้ำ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 เห็นไหมครับ เนี่ยครับ อ่าเห็นไหมครับตัวเลขจะวิ่งเช็คเลยว่าหนึ่ง สอง สามเห็นไหมครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าขึ้นใหม่ นี่แสดงว่าหน้าจอปกติตัวเลขไม่ขาดนะครับให้ดูนะครับ แล้วคราวนี้ เรามาเช็ควัดรอบ เรือนไมล์ ความเร็ว น้ำมัน ความร้อนก็กดไว้ครับกดเนี่ยฮะเห็นไหมครับ เนี่ยอย่างนี้ก็คือแสดงว่า เรือนไมล์ใช้งานได้ปกตินะครับตั้งแต่วัดรอบความเร็วเข็มน้ำมันและก็ความร้อนนะครับ ตัวเลขก็ปกติตามคลิปนะครับ เนี่ยครับสำหรับใครที่ซื้อเรือนไมล์มาแล้วครับแล้วยังไม่ได้ประกอบเข้ารถนะครับก็เอาวิธีนี้ไปลองใช้ดูนะครับสามารถที่จะเทสเรือนไมล์ได้ว่าเรือนไมล์ของเรา เสียหรือเปล่านะครับใช้งานได้ปกติไหมไม่ไม่ว่าจะเป็นมาตรวัดวัดรอบมาตรวัดความเร็ว น้ำมันตัวจอความร้อนนะครับถ้าเอาวิธีนี้ผมไปลองใช้ดูแล้วแล้วปรากฏว่าขึ้นทุกเข็มแล้วก็ตัวเลขคมทุกตัวอย่างนี้ แสดงว่าเรือนไมล์ตัวนี้ใช้งานได้ปกตินะครับ แล้วคราวนี้ จะออกยังไง ใช่ไหมครับเป็นคำถาม ง่ายๆครับก็คือหยุดจ่ายไฟนะครับพอหยุดเขาหยุดจ่ายไฟ แล้วก็ไมล์ restart ก็จะเป็นเหมือนเดิมครับ ดูนะครับถอดปลั๊กครับ อ่าเห็นไหมครับดับแล้วนะเสียบปลั๊กครับ อ่า เห็นไหมครับ คราวนี้ไมค์ก็คือจะเป็นปกติเหมือนเดิมแล้ว อันนี้ก็คือเป็นวิธีเช็คเรือนไมล์อีกอย่างเนาะ ที่เป็นทิปถือว่ามาเล่าสู่กันฟังให้เพื่อนๆทุกคนได้ มีวิธี test เรือนไมล์ถ้าเราซื้อเรือนไมล์มือสองมาจากไหนก็แล้วแต่ เอาวิธีนี้ไปลอง test ได้ ถ้ายังไม่อยากใส่รถนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ